ก่อนที่คุณจะไปจี้ยอดขายกับทีมขายของคุณ คุณรู้บ้างไหมว่าจุดเจ็บเบื้องหลังของการที่เขาไม่ขาย หรือขายน้อยเนี่ยมันคืออะไร คุณเคยฟังทีมหรือไม่ คุณเชื่อไหมครับว่าคนส่วนใหญ่ที่เป็นผู้จัดการผู้บริหาร ซี อี โอ หรือว่า top sales ต่างๆ คุณอยากจะได้ยอดขายจากทีม แต่คุณไปกดดันไปใส่ค่าคอมไปใส่รางวัล ใช่ครับ รางวัลและค่าคอมต่างๆเนี่ยหรือเงินสดต่างๆเนี่ยอาจจะเป็นสิ่งที่ล่อตาล่อใจทีมครับ แต่เชื่อเถอะครับว่าข้างหลังของการขายเขามีอะไรครับ เพราะฉะนั้นหากคุณเป็นผู้จัดการผู้บริหารหรือเจ้าของธุรกิจตอนนี้ ฟังเสียงของเขาให้มากขึ้น ฟังเขาบ้างด้วยการถามคำถามยกตัวอย่างเช่น เฮ้ย ถ้าเกิดว่าเดือนนี้เธอได้ค่าคอมถามจริง จะเอาไปทำอะไร ในเมื่อปกติเราก็ต้องได้ค่าคอมทุกเดือน ยกตัวอย่างนะครับ ที่โอป้าเคยถามทีม เขาบอกว่าเขาเนี่ยเขาจะเอาเงินไปเลี้ยงลูกนะครับ เพราะว่าเขาเนี่ยเพิ่งมีแฟนแล้วก็คลอดลูกใหม่ๆ เขาอยากจะแบบมีการศึกษาที่ดีให้กับลูก เขาอยากจะมีเสื้อผ้าที่ดี เขาอยากจะมีทุกอย่างที่ปูพื้นให้กับลูกของเขา หัวใจคนเป็นพ่อครับ โอป้าก็เลยบอกว่าเออดีนะ ถ้าเกิดว่าเดือนหน้ายูได้ค่าคอมอีกเนี่ย ยูก็น่าจะมีอะไรดีให้กับลูกใช่ไหมเฮ้ยเดือนนี้ซื้อของขวัญอะไรให้ลูกล่ะ เห็นไหมครับ โอป้าก็จะถามแต่กับเรื่องลูกของเขา นี่เป็นต้น แต่บางคนครับเขาไม่ได้มีลูกนะครับ แต่เขาอยากได้รถ เขาแบบอยากจะรู้สึกสำเร็จนะครับ อ้าว เป็นยังไง ตั้งแต่ทำงานมามีอะไรเป็นเก็บบ้างแล้วนะ เฮ้ย มีทองเก็บเหรอ หรือว่ามีมีเป็นบ้านเหรอ หรือว่ามีเป็นรถ เฮ้ยพี่ผมยังไม่มีรถเลย เอาเงี้ย มึงตั้งเป้านะ มึงเอารถเลย เดี๋ยว เดี๋ยวยังไงตั้งเป้าไว้สักหกเดือน ถ้าเกิดว่ายูทำยอดขายเท่านี้ ค่าคอมเท่านี้ ยูเนี่ยไปดาวน์รถได้ละ โอเค แล้วเขาก็ออกรถได้จริงๆครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยฟังเสียงของคนในทีมครับว่าเขาเนี่ยมีจุดเจ็บอะไร เขาต้องการอะไร ไม่ใช่ว่ายัดยอดขายอย่างเดียว เอายอดขายนะสิบล้าน เอายอดขายหนึ่งล้าน ทำมาสิ เอาค่าคอมไหมเนี่ย เอารางวัลไหม แบบนี้ไม่มีใครสนใจหรอกครับ คุณเป็นได้แค่ผู้บริหารที่ยัดยอดขาย แต่คุณไม่เคยเข้าถึงเลยว่ายอดขายนั้นมันมีที่มาที่ไปอย่างไร เพราะฉะนั้นทุกคนมีความฝันทุกคนมีความหวังครับ แม้แต่โอป้าเองเนี่ยตอนที่เริ่มงานครั้งแรกเลยตอนเรียนจบรามเนี่ยมาขายซิม ไปขายซิมดีแท็กนะครับตอนนั้นเป้าหมายคืออยากจะได้เงินเยอะๆอยากจะมีเงินเก็บเพราะว่าไม่มีเงินเก็บเลยนะอยากจะซื้อมอเตอร์ไซค์คันแรกครับตอนนั้นก็เลยเก็บเงินซื้อมอเตอร์ไซค์เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นในความฝันแต่ละคนมันไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นคุณลองฟังเสียงในหัวของเขาดูซิด้วยการถามคำถามครับเป็นผู้บริหารผู้จัดการเจ้าของธุรกิจที่ถามลูกน้องบ้างไม่ใช่ยัดยอดขายอย่างเดียวทำไมเขาต่อต้านคุณแม้คุณจะให้ค่าคอมเยอะทำไมเขาต่อต้านคุณแม้คุณจะให้รางวัลนั่นแหละครับเขาต้องการให้คุณถามและใส่ใจเพราะฉะนั้นการถามและใส่ใจจะช่วยให้ทีมของคุณเนี่ยทำยอดขายได้ดีมากขึ้นครับนี่คือประสบการณ์ สิบสี่ ปีจากโอป้านะครับที่บริหารการขายนะครับแล้วก็วางกลยุทธ์การตลาดให้กับองค์กรมามากกว่า สิบสี่ ปีแล้วก็ช่วยให้ทีมขายเนี่ยเป็น top sales ได้ด้วยนะครับโอป้าอีสาน Master Coach เอ็น แอล พี สวัสดีครับ